Strategy ตัวนี้นะครับมันถูกถือกำเนิดครั้งแรกในการเลือกตั้งเลยนะ
สำหรับพรรคการเมืองเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยก็คือจะมีคนมาโหวตให้กับพรรคเนี่ยเท่าไหร่
ใช่ถูกต้อง
ซึ่งผลโพลที่ออกมาเนี่ยที่เราวัดกันในทุกๆ week เนี่ยว่าเรามีการ progress มีคนมาโหวตมากขึ้นเท่าไหร่แล้วใน week แต่ละ week เนี่ยมันมันเกิดจากการที่เราสื่อสารนโยบายออกไป สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการหมาล่าเทคนะครับกับผมพงศ์ครับนักสื่อสารเทคโนโลยีครับวันนี้มาพบกับพี่ปราชญ์ครับ ครับ
สวัสดีครับผม
ครับผมพี่ปราชญ์เนี่ยเป็นเราเรียกว่าเป็น Data-Driven Marketers นะครับที่
ใช่
import มาจาก Facebook Meta
ใช่
นะครับก็เราโชคดีมากที่ช่วงนี้พี่ปราชญ์อยู่ในประเทศไทย
โอเค
นะครับก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเครื่องมือทางการตลาดตัวหนึ่ง Martech ตัวหนึ่งที่เคยมีความสำคัญมาก ในการเลือกตั้งของอเมริกา
อืม
ใช่ไหมครับเพราะว่าพี่ปราชญ์รู้ไหมครับว่าเรากำลังจะมีอีเวนต์ใหญ่ในประเทศไทย
จริงเหรอครับ
ครับวันที่แปดนี้
จริงเหรอครับวันอาทิตย์
อ่า
อีเวนต์อะไรครับเกิดขึ้นวันอาทิตย์
ครับอีเวนท์ที่เราทุกคนจะต้องออกจากบ้านไปแล้วไปใช้สิทธิ์ของเรา
โอ้สิทธิ์อะไรครับสิทธิ์
นะครับ สิทธิ์ในการกานะครับ
โอเค
นะครับกาว่าเราจะชอบใครนะครับอันนี้ขอให้อันอันอย่างแรกเลยเราขอให้ทุกๆคนไป
อ่า อือฮึ
นะครับในวันที่แปดนี้แล้วไม่ใช่มีสองใบด้วยปีนี้เรามีสามใบ
ทำไปเลย
มีลงประชามติด้วยเห็นชอบให้มีการแก้รัฐธรรมนูญไหม
ใช่ โอเค
ครับผมพี่ปราชญ์ไปไหม
ไปแน่นอน
ต้องไปนะเออนะครับอันนี้
ใช่ใช่ ผมจะไปสิงคโปร์กลับมาวันที่เจ็ดวันที่แปดก็ดิ่งไปเลือกตั้งแต่เช้าเลย
โอ้มันสำคัญมากเลยนะต้องแบบว่าถึงขั้นบินกลับมาเพื่อมาทำเหตุการณ์นี้เลย
สำคัญมากแน่นอน ใช่บินกลับมา ใช่ครับ
นะครับทีนี้ในเหตุการณ์นี้ครับ ปีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าพรรคการเมืองครับมีการใช้โซเชียลมีเดีย
ใช่
ในการที่โปรโมทนโยบายของพรรค
จริง
ใช่ไหมครับเพื่อที่จะได้มีคนมาโหวตเขามากขึ้น
ครับ จริง
ใช่ไหมครับสิ่งหนึ่งเลยครับพี่ปราชญ์ในฐานะของนักการตลาดเนี่ย ถ้าเกิดว่าพรรคการเมืองเนี่ยมาใช้ เราเนี่ยในช่วยช่วยเขาในการที่โปรโมทนโยบายต่างๆเนี่ย เรามีเครื่องมืออะไรในการช่วยเขาได้บ้างครับ
คือแน่นอนนักการตลาดก็คงจะไม่ได้รู้ความเข้าใจนโยบายพรรคการเมืองได้เท่ากับนักพรรคการเมืองเอง
อ่าใช่เราเราไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นหรอก
เราก็ไม่ได้เข้าใจถึงปัญหาปากท้องได้เท่ากับพรรคการเมืองอยู่แล้วสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่พรรคการเมืองเก่งที่สุดแต่ว่า
อืม ครับ ครับ
นักการตลาดก็มีเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือทาง Martech
ครับ
อยู่ตัวหนึ่งที่คิดว่ามีประโยชน์นะครับกับการเลือกตั้งหาเสียงแน่นอนนะครับ
อืม
strategy ตัวนี้นะครับมันถูกถือกำเนิดครั้งแรกในการเลือกตั้งด้วยนะ
อ่าเหรอครับ
ใช่
ไอ ตัวเนี้ยมันคืออะไรกันไอเครื่องมือตัวเนี้ยมันคือเครื่องมือในการทำอะไรครับ
เครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณเข้าใจว่าเวลาที่คุณใช้เงินในการที่จะพัฒนา product หรือแม้กระทั่งหาเสียงหรือกระทั่งทำสินค้าอะไร
อืม
เงินการตลาดที่คุณลงไปเนี่ยมันคุ้มจริงหรือเปล่า
อืม
และถ้าเกิดมันคุ้มเนี่ย ลงไปในช่องทางไหนจะได้ประสิทธิภาพสูงสุด
โอเคผมเข้าใจละอันดับแรกเลยเนี่ยเวลาที่เราต้องการให้คนมารู้จักเราเนี่ยรู้จักสินค้าของเราซึ่งถ้าเราเทียบกับพรรคการเมืองคือว่ามารู้จักพรรคของเรา
ถูกต้อง
เราจะต้องมีการสื่อสารนโยบายของพรรค
ใช่
ซึ่งนโยบายของพรรคเหมือนกับ feature ของ Product ถูกไหม
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับถ้าเรามองพรรคเป็น Product feature ของ Product ตัวนี้ก็คือเช่นนโยบายเกี่ยวข้องกับการศึกษา นโยบายเกี่ยวข้องกับเศรษฐกิจนโยบายเกี่ยวข้องกับสแกมเมอร์นโยบายเกี่ยวข้องกับการปราบคอร์รัปชันพวกนี้ feature แต่ละตัวเนี่ยเวลาที่เราสื่อสารไปในโซเชียลมีเดียเราจะต้องเอาเงินจ่ายลงไปซึ่งปกติแล้วอะ เราจ่ายไม่เท่ากันใช่ไหมพี่ปา
ใช่ยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้าผมจะ launch product ขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งถูกไหมครับผมก็ต้องใช้ใช้
อืม
channel การตลาดครบครันอยู่ละ
อืม
เราจะเป็น TikTok YouTube
ครับ
Facebook Instagram นะครับ
อืม
แต่ผมจะรู้ได้ยังไงอะครับว่าผมควรจะใส่เงิน Instagram เท่าไหร่
อืมครับ
YouTube เท่าไหร่ TikTok เท่าไหร่
ครับ
คนส่วนมากที่ผ่านมาเขาก็จะใช้ว่า work to เดา
อื ม
work to เดาก็คือ Instagram work แน่ TikTok work แน่ต้องใส่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พอ
ครับ
ทุกวันนี้นักการตลาดทำได้มากกว่านั้นใช้ data driven strategy
ครับ
เพื่อที่จะหาเลยว่าจริงๆแล้ว channel ไหนกันแน่ที่มัน work พอกลับไปมองเรื่องปัญหาการเมืองก็เช่นกัน
อืม อืม
ถ้ามีถ้าคุณมีพรรคอยู่พรรคหนึ่ง
อืม
มีนโยบายสักห้านโยบาย
ครับ
ยกตัวอย่างเช่นนโยบายการศึกษา
อืม
นโยบายปราบสแกมเมอร์
ครับ
นโยบายขับดันอีคอมเมิร์ซแพลตฟอร์มไทย
อืม
คุณจะให้น้ำหนักกับนโยบายไหนมากน้อยเพียงใดคุณสามารถใช้โมเดลลักษณะนี้ในการที่จะ
อืม
analyze ได้เลยว่าเวลาที่คุณอัดฉีดความสำคัญของนโยบายนั้นในเรื่องของการโปรโมท
อ๋อครับ
มันมีผลทำให้ ผลผลผลโพลคุณกระดิกมากน้อยเพียงใด
อ๋อ พี่ปาดพูดถึงผลโพล ถ้าเราขายสินค้าเนี่ย ผลลัพธ์ของการโฆษณาของเราคือยอดขายคือ revenue เนอะแต่ว่าสำหรับพรรคการเมืองเนี่ยผลลัพธ์เนี่ยก็คือ
ถูกต้อง
จะมีคนมาโหวตให้กับพรรคเนี่ยเท่าไหร่
ใช่ ถูกต้อง
ซึ่งผลโพลที่ออกมาเนี่ยที่เราวัดกันในทุกๆ week เนี่ยว่าเรามีการ progress มีคนมาโหวตมากขึ้นเท่าไหร่แล้วใน week แต่ละ week เนี่ยมัน มันเกิดจากการที่เราสื่อสารนโยบายออกไป
ถูกต้อง
และถ้าเราต้องการจะ optimize ให้ผลโพลของเราเนี่ยมันดีขึ้นเราต้องมีการแบ่ง budget spend เงินในแต่ละนโยบายแตกต่างกัน
ถูกต้อง ถูกต้อง
อ๋อครับซึ่งเครื่องมือตัวนี้ชื่อ
ใช่
MMM ใช่ไหมครับ
ใช่ เอ็ม เอ็ม เอ็มเป็นคำย่อมาจากคำเต็มว่า
อ่า
Marketing Mix Model นะครับ
โอ้
Marketing Mix Model ก็ตรงตัวเลย โมเดลที่ พิจารณา Media Mix
อืม
ว่าใน Mix นั้นเนี่ยคุณควรจะมีส่วนผสมยังไงเปรียบเหมือนกับการทำคุกกี้
ครับ ครับ
ทำคุกกี้ให้อร่อยก็ต้องมีส่วนผสมของน้ำตาลแป้ง
อ๋อ
และการอบ
ครับ
การ การ tailor สิ่งเหล่านี้มันก็เหมือนกับการทำการตลาดนั่นเองถ้าทำได้มีประสิทธิภาพคุณก็ใช้ budget ที่น้อยแต่คุณได้คุกกี้ที่อร่อย เช่นเดียวกันก็การตลาดหรือนโยบายพรรคการเมืองก็เช่นเดียวกัน
อืม อ่า
มันจะช่วยให้พรรคการเมืองสามารถ save budget ได้ด้วย
ครับ
นะ
งั้นผมรู้แล้วถ้าเกิดว่า จากคำถามถ้านักการเมืองมาใช้พี่ปราชญ์ทำการตลาดให้พี่ปราชญ์ก็จะบอกเลยว่าคุณมีงบเนี่ยหนึ่งแสนบาทคุณเอางบตัวนี้ไปอัดฉีดนโยบายตัวนี้สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
ตัวนี้สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้สัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ารวมๆกันก็คือ หนึ่งแสนบาทเนี่ย
ถูกต้อง
โดยที่ไม่ต้องเดา
ใช่
แล้วสุดท้ายคนเนี่ยจะมาเลือกคุณมากขึ้น
ถูกต้อง
โอ้สุดยอด
เพราะแน่นอนงบประมาณของพรรคการเมืองก็มีจำกัดถูกไหมครับ
ครับ
และยิ่งเศรษฐกิจทุกวันนี้ก็ค่อนข้างฝืดเคือง
ครับ
นะครับทำยังไงถึงจะได้คุณอาจจะไม่ต้อง spend เงินแบบบิ๊กบึ้มก็ได้แต่ทำยังไงเนี่ยได้ผลโหวตที่ดีที่สุดจาก budget ที่คุณมีในมือ
โอเคครับ
ใช่
ครับ
จริงๆคุณสสเต้เขาอาจจะใช้โมเดลแบบนี้ก็ได้นะครับ <laughs> ผลอาจจะบอกว่าสสเต้ควรจะให้ความสำคัญกับดาวอังคารมากหน่อยนะครับ <laughs> แล้วก็เรื่องของการสมรสนะครับกับกับคนดาวอังคารอาจจะเป็นเรื่องสำคัญมันก็เลยทำให้สสเต้บอก
อืม
Data Driven ฉันต้องไปสายนี้เลยแบบวิ่งขึ้นเลย
เออไม่แน่นะเดี๋ยวเรามาดูผลกันว่า
นะครับ ใช่
อ่าสสเต้จะได้ถูกเลือกมากแค่ไหนนะเออผมผมก็ชอบแกนะจริงๆสนุกดีพี่ปราชญ์ครับซึ่งสิ่งนี้เทคโนโลยีเนี้ย
ถูกต้องใช่ ใช่
เอ็ม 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 ตัวเนี้ยครับ Marketing Mix Model เราเอามาใช้กับอย่างอื่นที่ไม่ใช่พรรคการเมืองได้ไหมเช่นการค้าขายเอ่ออย่างพวกเราเนี่ยครับผม
แน่นอน Marketing Mix Model มันถูกใช้หลักๆเลยในเรื่องของการตลาด
อืม
ทำยังไงถึงจะทำการตลาดได้ขายของได้ดีที่สุด
ครับ
เพราะฉะนั้นโจทย์ของ Marketing Mix Modeling ก็คือถ้าคุณมี budget จำกัดอย่างเช่นร้อยบาท
อืม
แล้วคุณต้องการยกตัวอย่างเช่นผมเปิดร้านอาหาร
ครับ
ผมควรจะ spend กับแพลตฟอร์มไหนเพื่อให้ลูกค้ามาร้านอาหารผมเยอะที่สุด
อ๋อ spend แพลตฟอร์มไหนหมายความว่า TikTok YouTube Facebook Google ต่างๆ
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมเราจะต้องไปซื้อโฆษณาที่แพลตฟอร์มไหนแตกต่างกันเมื่อกี้นี้เราบอกว่านโยบายไหน
ใช่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็คือแพลตฟอร์มไหนกี่เปอร์เซ็นต์ที่เราต้องเอาเงินลงไป
ถูกต้อง ใช่
อ่าครับแล้วนอกจาก channel ที่เราลงแล้วครับมันสามารถเอามาประยุกต์ใช้กันอย่างอื่นได้ไหมครับ
แน่นอนปัญหาที่นักการตลาดเจอทุกวันนี้มันมากกว่าแค่ channel ละ
อืม
นักการตลาดทุกวันนี้ก็อยากจะรู้ว่าแล้วครีเอทีฟแบบไหนล่ะที่มันทำให้เกิดยอดขายถูกไหม
อ๋อ
เขาก็สามารถวิเคราะห์แบบนี้ก็ได้ว่าเขาอาจจะมีทั้งวิดีโอสั้นวิดีโอยาวนะครับวิดีโอที่ใช้อินฟลูเอนเซอร์แตกต่างกัน
ครับ
บางเจ้ามีอินฟลูเอนเซอร์ในมือทั้งสิบคน
อืม
สิบห้าคน
เดี๋ยวนี้มีสองร้อย
เออสองร้อย
จะจ่ายให้ใครเท่าไหร่ใช่ป่ะ
ใช่ โมเดลแบบนี้มันช่วยคุณ save budget ได้เลยนะว่าจริงๆแล้วมันจะมีบางอินฟลูเอนเซอร์อาจจะไม่ได้ effective คุณก็ตัด budget ส่วนนั้นทิ้งแล้วมาถมกับอินฟลูเอนเซอร์แล้วก็ครีเอทีฟที่มันรายยอดขายได้จริง
อืม อืมคือ
เพราะฉะนั้นคุณจะ save budget ได้เยอะเลย
ครับคือเรื่องของ save budget เนี่ยผมว่ามันสำคัญนะเออถึงแม้ว่าเรามี budget ไม่จำกัดด้วยซ้ำ
อืม
เออจริงแล้วมันไม่มีหรอกเนอะ budget ไม่จำกัดนะเราเรามี budget มากก็ตามแต่ปัญหาของเราคือว่าเฮ้ยเราจะแบ่งยังไง
ใช่
เออมันมันงงนะเดี๋ยวนี้สมมติว่าตัวผมเองผมเป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมผมก็มีแบบว่าวิดีโอในช่องเยอะแยะในช่องหมาล่าเทคเนี่ยเยอะแยะคราวนี้ผมก็มีงบการตลาดอยู่แหละที่สามารถเอามา
ใช่
เราเรียกว่า boost
อืม boost
boost some วิดีโอได้ของเราเราก็ แต่ปัญหาคือว่าแล้วเราจะ boost วิดีโอไหนนะเป็นเงินเท่าไหร่ถึงจะได้ยอดวิวสูงสุด ยอด Subscriber สูงสุด
ใช่
ลักษณะนี้ผมว่ามันคือปัญหาเดียวกันทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่ ถูกต้อง
อืมครับ
มันคือ laser focus แบบ helicopter view ลงมาดู
อืม
ว่าปัจจัยไหนที่คุณควรจะให้น้ำหนักมากขึ้นหรือน้อยลง
ครับ
แล้วคุณจะไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างมีประสิทธิภาพได้เร็วที่สุด
อืม อืม โอ้มันมันง่ายด้วยนะมันง่ายแบบว่าเราไม่ต้องไปทำชีต Excel เองมาหาข้อมูลเองซึ่ง่
ใช
ไอตัวแปรเหล่านี้ข้างในเนี่ยมันมีความซับซ้อนระดับหนึ่งนะ
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมที่เราเรียกว่าโมเดล
ถูกต้อง
อืมครับผม
ครับ แล้วก็ไหนๆก็พูดถึง Marketing Mix Modeling แล้ว
ครับ
ก็อยากจะพูดถึง ความยากแล้วกัน คือถ้าโมเดลมันดีขนาดนี้ทำไมธุรกิจไทยไม่ไม่ใช้มันตั้งนานแล้วล่ะ
อืมอ่าครับ
ถูกป่ะ ความยากของมันก็คือโมเดลเนี้ยสมัยก่อนมันต้องใช้นักเศรษฐศาสตร์เก่งๆ econometrician เก่งๆ
อื ม
ในการทำโมเดลให้ มันก็เลยเป็นโมเดลที่บริษัทพวก Nielsen Kantar เขาขายบริษัทแบรนด์ใหญ่ๆ อย่างเช่น Pepsi Coca-Cola โมเดลหนึ่งเป็นล้าน
อืม
นะครับทำออกมาแล้วได้ report หนึ่งเล่มวางบนโต๊ะ
ครับ
จะทำ simulation ก็ต้องไปเสียเงินซื้อ simulation อีกนะครับ ไม่นานมานี้นะครับ ประมาณ สาม ปีที่แล้ว Meta ก็ปล่อย Open Source ออกมา ชื่อว่า Robyn นะครับ Open Source ตัวนี้ทำให้การทำโมเดลลักษณะนี้ทำได้ทันทีเลย ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
อืม ครับ
สิ่งที่คุณต้องทำก็คือเรียนรู้วิธีการทำโมเดล ซึ่งผมเองก็สอนด้วยนะครับ โมเดลถูกเขียนบน RStudio ทำง่ายมาก ผมเคยเปิดคลาสสอน จากคนที่ไม่มี technical skill เลย อาจจะเป็น media planner อาจจะเป็นเจ้าของกิจการ ก็ทำได้ภายใน สอง ชั่วโมง ถ้าเอาข้อมูลมา ในเวิร์กช็อปก็สามารถมีโมเดลกลับไปใช้ที่บ้านได้เลย
โอ้สุดยอดครับ
ซึ่ง Robyn MMM นะครับ มีผลทำให้นักการตลาดและผู้ประกอบการในประเทศไทยเป็นจำนวนมากได้เข้าถึงการวัดผลที่เป็น Data Driven ได้ใน ห้า ปีที่ผ่านมานะครับ
อืม
ซึ่ง สิ่งเหล่านี้แหละมันก็ทำให้ผมนะครับได้รางวัลนะครับ Marketech Most Innovative Martech Leader of the Year
โอ้ ครับครับ
นะครับปี สองพันยี่สิบห้า นะครับอันนี้เป็น
ขอชื่นชมหน่อยนะครับ
เป็นรางวัลระดับเอเชียแปซิฟิกเลยนะครับ แล้วก็เป็นผมได้เป็นโกด้วยก็คือที่หนึ่ง นะครับใช่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจก่อนที่จะออกจากบริษัท Meta
อืม ครับผม อ๋อครับผม สุดยอดนี่คือระดับเอเชียแปซิฟิกเลย
ใช่ครับ
นะครับโหหนักหนักอยู่นะครับรางวัลนี้
จริงๆปีนี้จะเป็นครั้งแรกที่ Marketech มา
หนักระดับหนึ่งเลยครับผม
Launch Award ในประเทศไทยด้วย
ครับ
ก็เดี๋ยวรอรอรอติดตามว่าในประมาณเดือนน่าจะเป็นกันยายน
อ่าครับ
ก็จะมีการ เริ่ม ประชาสัมพันธ์
ครับ ครับแสดงว่าพี่ปราชญ์เนี่ยเคยเอา Robyn เนี่ยมาใช้กับเคส business case จริงๆไม่ใช่กับแบรนด์จริงๆแล้วถึงจะได้รางวัลอย่างนี้ได้ครับผม
แน่นอน ใช่ครับ ใช่ครับก็หนึ่งในหนึ่งใน use case
ครับ
ก็คือเล่าอย่างนี้ก็ได้ ลูกค้าเจ้าแรกที่ที่อยากจะทำ Marketing Mix Modeling ในประเทศไทย
ครับ
ก็คือ Central Group
อื
นะครับ
มโอ้เซ็นทรัลดีนะผมชอบไปบ่อย
ใช่ ใช่ Central Retail นะครับเขาก็ไปเห็นแบรนด์
ครับ
Zara ในในยุโรปเขาก็มีโมเดลลักษณะนี้ทำเขาก็เลย reach out มาหาผม
อืมเหมือนก็ไปศึกษางาน
บอกว่า อ่าไปไปดูงานไปดูงานอันนี้เป็นดูงานแล้วได้ได้ผลลัพธ์จริง
เออแล้วก็ไปเจออย่างเงี้ยไปดูงานนะครับใช่ว่าครับผม
ๆนะ
ไม่รู้นั่ง first class หรือเปล่า
อันนี้ผมก็ไม่รู้
อ่าอ่าแต่ว่าไปดูงานแล้วได้ผลกลับมา
อ่าแล้วเขาก็อีเมลหาผมอ่ะคุณปรัชเอ่อทางบริษัทเราอยากจะได้โมเดลแบบนี้มาใช้
อืม
เอ่อช่วยไปหาวิธีทำหน่อยอะไรอย่างนี้ ตอนนั้นผมก็ยังทำไม่เป็น
ครับ
ผมก็ให้ทีมผมที่เกาหลีเกาหลีสอนให้
ครับ
จนทั้งผมทำเป็นแล้วผมก็กลับไปสอนเซ็นทรัลตอนนั้นพอทำออกมาเสร็จ มันเปลี่ยนแนวคิดเขาเลยครับ จากที่มอง Facebook แบบไม่ได้ drive ยอดขายจริง ๆ ปรากฏว่ามัน swap เลย
อืม
ก็คือเป็นเป็นเป็น media ตัวแรก ๆ ที่ทำให้เกิด effectiveness สูงที่สุด เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็บริษัท
อืม
Central ก็อาจจะมีการใช้พวก attribution modeling
อ่าครับ
ซึ่งมันอาจจะมีความสมมติฐานเรื่องของ last click attribution last click attribution ก็เหมือนทีมฟุตบอล
ครับ
ที่ให้เครดิตกับกองหน้าอย่างเดียว
ครับ
เพราะมันเป็น touch point สุดท้ายก่อนที่บอลจะเข้าประตู
ครับอธิบาย attribution สำหรับคนที่ไม่รู้มันก็คือว่าเวลาที่เรา เห็นโฆษณาแล้วเราคลิกเนี่ยบางทีเราคลิกไปอ่านแต่ยังไม่ซื้อ
ถูกต้อง
นะครับเราก็คลิกไปเรื่อยๆเราก็ดูไปเรื่อยๆแต่สุดท้ายถ้าเราคลิกที่โฆษณาตัวไหนแล้วมันไปเกิด conversion ที่โฆษณาตัวนั้นเราก็ให้คะแนนตัวนั้นสูง
ถูกต้อง
อ่านี่คือกองหน้า
ถูกต้อง
อืมครับ
แต่ว่าบางโฆษณาคนเห็นแล้วยังไม่คลิกแต่ไปซื้อที่ร้านเลยก็มี ถูกไหมครับ
อืม ครับ
โดยเฉพาะเสื้อผ้า
ครับ
หรือว่าอาจจะเป็น luxury ก็ได้ถูกไหมครับบางคนเนี่ย
อืมอ่าใช่บางทีมันไม่ได้ขายออนไลน์
ที่สำคัญเหมือนเช่นพวกโครงการ
เออ
real estate อย่างเงี้ยบางทีเราเห็นอุ้ยดีชอบ
อืม ครับ
เราไม่คลิกนะ เราไปที่
อืมก็ไปที่โครงการเลยนะครับ
โครงการเลยใช่แล้วก็ไปดูเลย ส่วนมากก็จะเป็นแบบนี้
ครับอ๋อซึ่งตัว MMM เนี่ยครับ Marketing Mix Model เนี่ยมันสามารถ แก้ไขปัญหาเรื่อง last click attribution ได้
ถูกต้องเขาจะดูเป็น
อ๋อ
holistic เลยว่าเวลาเห็นคนเห็นโฆษณาเนี่ย ตัวไหนเป็นตัวจ่ายกองหลัง
ครับ
ตัวไหนเป็นกองกลาง
อ๋อ
เป็นเมสซี่ ตัวไหนเป็นกองหน้า เป็นโรนัลโด เพื่อให้เครดิตกับทุกๆตำแหน่ง
อ่า
อย่างสมเหตุสมผล
นั่นทำให้ ถามว่าทำไมตอนนั้น Central ให้ความสำคัญกับ Meta โฆษณาบน Facebook มากขึ้น
ใช่
เพราะว่าจริงๆแล้วว่าโฆษณาบน Facebook มันอาจจะไม่ใช่เป็นตัว lead ไปที่ยอดแต่มันมี portion ที่เป็นความสำคัญ
ใช่
ที่ทำให้คนเดินไปซื้อของที่ออฟไลน์
อาจจะ drive awareness อาจจะ drive branding ซึ่งซึ่งมีความสำคัญเหมือนกัน
อืม
คือเขาอาจจะไม่ได้เห็น Facebook เป็น touch point สุดท้าย
ครับ
อ่าแต่ว่าก็มีน้ำหนักมีความสำคัญเช่นกันครับผม
อืม อันเนี้ยรวมไปถึงมันจะมีช่วงเวลาที่ เราทำแคมเปญสามเดือนที่อาจารย์ปราชญ์บอก
อืม
มันมีช่วงเวลาที่เราไม่ได้ทำแคมเปญด้วย ถ้าเราเอา Data ทั้งหมดใส่เข้าไปเนี่ยมันจะสามารถรู้ได้ด้วยว่าเพราะว่าในตอนที่เราไม่ได้ทำแคมเปญเนี่ยมันก็มียอดขายเหมือนกันถูกไหม
ใช่
เออดังนั้นเราจะไม่ได้ดูแค่เฉพาะ attribution ตอนช่วงทำแคมเปญเราจะเอา Data ย้อนหลังใส่เข้าไป
ถูกต้อง
เพื่อให้เห็นความสำคัญของทุกชิ้นส่วนทุกๆฟันเฟืองของ Marketing
ใช่
ที่มีผลต่อยอดขายถูกไหมครับ
ใช่คือยอดขายอะครับถ้าคุณถ้าคุณหยุดทำการตลาดไปเลยยอดขายมันก็จะยังมีอยู่เราเรียกสิ่งนี้ว่า baseline sale
อืม
นะครับก็คือลูกค้าที่มีอยู่แล้วเป็นลูกค้า loyal ของคุณ
ครับ
ที่ไม่ได้ไม่ได้ต้องพึ่งการตลาด แต่ว่าโมเดลเนี่ยมันจะบอกเลยว่าแต่ละ media ที่คุณใส่ลงไปมันอาจจะเป็น YouTube Facebook มันทำให้เกิดยอดขายส่วนเพิ่มที่เรียกว่า incremental sales เท่าไหร่
อืมครับผมโอเค ในการทำสิ่งนี้ครับ มันยากไหมใช้ Data ย้อนหลังเยอะไหม
Data ย้อนหลังก็ประมาณหนึ่งปี
ครับ
นะครับถามว่าทำไมต้องหนึ่งปี
ก็ไม่เยอะนะ
อ่าเพราะว่าโมเดล
ครับ
regression นะครับการจะทำโมเดลที่ออกมาได้ค่อนข้างดีอ่ะก็คือควรจะมีอย่างต่ำห้าสิบ data point
ครับ
นะครับถ้าคุณมี data ระดับรายสัปดาห์หนึ่งปีก็มีห้าสิบสองสัปดาห์ก็ทำได้พอดีแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี
โอเค
data ระดับรายวันยิ่งดีเลยสามร้อยหกสิบห้า data point
ครับ
นะครับถ้าเกิดเป็นแบบนั้นคุณจะสามารถมีโมเดลที่อัปเดตได้อัปเดตได้ทุกเดือนเลย
โอเค อืม
นะ
ครับผมเคลียร์ว่า data point นิดหนึ่งสำหรับคนที่ไม่เข้าใจหนึ่ง data point เนี่ยมันก็คือการที่จะต้องมีข้อมูลสักสามชิ้นหนึ่งก็คือว่า data point เนี้ยเกิดขึ้นที่วันไหน
ถูกต้อง
หรือว่าที่สัปดาห์ไหนก่อน
ใช่
สองคือ data point เนี้ยมันคือ spending อ่า spending ก็คือว่าเราจ่ายเงินในการซื้อโฆษณาเท่าไหร่
ถูกต้อง
ในแพลตฟอร์มไหน
ถูกต้อง
หรือว่า creative ตัวไหน
ถูกต้อง
และสามคือยอดรายได้ revenue ที่เกิดขึ้นณวันนั้น
ผลลัพธ์นั่นเอง
ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นณวันนั้นอันนี้คือหนึ่ง
ใช่
data point
ถูกต้อง
คราวนี้ถ้าเรามี data point ตัวนี้ ปีหนึ่งเนี่ยย้อนกลับไปสามร้อยหกสิบห้าวันถ้ามีสามร้อยหกสิบห้า data point ก็โอเคละในการทำสิ่งนี้
โมเดลจะ คมเลยครับ
โอ้สุดยอดครับ
ใช่เพราะว่า MMM มันเกิดจากการหาความสัมพันธ์ variation
อืม
พอพออยู่ลง media ตัวนี้เพิ่มยอดกระดิกไหม media นี้ลดยอดกระดิกลงไหม
อืม
แล้วความสวยงามของ MMM อ่ะคือมันสามารถวัดผลที่เรียกว่า lag effect ได้ด้วย lag effect ก็คือบางทีคนเห็นโฆษณา real estate
ครับ
ไม่ได้ไปดูที่ไซต์ทันทีหรือไม่ได้ไปซื้อทันที ใช้เวลาคิดใช้เวลาใคร่ครวญตึกตรองก่อนอันนี้มันก็เรียกว่าเป็น
โอเค
effect ของ branding ซึ่งมันมี lag effect เกิดขึ้น
โอเคมันไปเกิดผลลัพธ์ในอนาคต
ในอนาคต
ในการที่เราดูข้อมูลวันนี้มันไปเกิดผลลัพธ์ในหกเดือนข้างหน้าอย่างนี้
ต้อง ซึ่งอันนี้เป็นคำถามที่แบรนด์พวกพวกนักการตลาดมักจะมักจะสงสัยมาเลยเขาก็จะมีความเชื่อว่าแบรนด์แคมเปญวัดผลไม่ได้แต่ MMM วัดผล
อืม
branding แคมเปญได้ครับ
โอ้สุดยอด
ใช่
และมันเป็นเครื่องมือฟรีด้วยนะ
ฟรีด้วย
เมตาทำออกมาแจกเรานะครับแต่คนที่จะใช้ให้เนี่ยไม่ฟรี
ใช่ครับ ใช่
อ่าใช่ไหมเราก็ต้องไปใช้เอเจนซี่การตลาดอ่า
ก็
มาทำให้อย่างนี้ไหม
มีมีสองแบบก็คือ ถ้าถ้าคุณเป็นธุรกิจที่อยากจะเรียนรู้ด้วยตัวเอง คุณก็ศึกษาวิธีการทำโมเดล คุณก็ไม่ต้องไปพึ่งเอเจนซี่เจ้าไหน
อืม ครับ ครับ
แต่ถ้าเป็นคุณคุณเป็นคุณเป็นธุรกิจที่ไม่ได้มีทีม Data Science แล้วก็ไม่มีเวลามานั่งทำโมเดลเอง คุณอาจจะไปพึ่ง Media Agency อาจจะไม่ต้องเป็น Big Six ก็ได้ อาจจะเป็น Media Agency ที่เป็น Independent Indie Indie Agency เขาก็ทำให้ได้ราคาที่อาจจะถูกกว่า
ครับโอเคครับ ครับ
ครับผม
คราวนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะพึ่งพี่ปราชญ์ครับสามารถพึ่งพี่ปราชญ์ได้ที่ช่องทางไหนบ้างครับ
อ่าใช่คือเมื่อ เจ็ด พฤศจิกาเมื่อปีที่แล้วผมก็จัดเวิร์กช็อปไปทีหนึ่งคนประมาณสี่สิบ คนก็ สอนวิธีการทำโมเดลเลย ปัจจุบันนี้ผมเป็น Chief Strategy Officer อยู่ที่ Move Fast ก็เราเปิด service ในการทำ เอ่อ MMM โมเดลด้วยด้วยการใช้ Robyn แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะปรึกษาภาพใหญ่คร่าวๆ แบบแนะแนวอะไรเงี้ยก็สามารถติดต่อผมได้ผ่านทาง LinkedIn นะครับชื่อปรัชญ์เหตระกูลนะครับหรือทาง
อืมครับ
Instagram ก็ได้นะครับ ชื่อ dr dot pra
อ่า
P สามตัว
ก็ จากนี้ไปเราก็ไม่ต้อง spend media budget แบบมั่วๆอีกต่อไปแล้ว
ถูกต้อง
นะครับ
เลิกแล้วกับการเดา
อ่าไม่ว่าจะใช้ช่องทางไหนไม่ว่าคุณจะเป็นสินค้าหรือเป็นพรรคการเมืองก็ตามแต่
ถูกต้อง
นะครับโอ้สุดยอดมากสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับขอบคุณอาจารย์ปราชญ์มากครับ
อ๋อยินดีครับผม
ครับอยากฟังเรื่องเทคโนโลยีแบบเพชรเพชร กดติดตามกันได้เลยครับ